สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ ช่วงนี้ หอห้องของปู่ชีปะขาวก็มาแล้วครับมาถึงวัดจูมศรีวนารามแล้วครับเมื่อนี้ครับ ครับผม วันไหนเนาะสิฝันเนาะบัดนี้เนาะ
ก็บ่ฮู้คือกัน ถามเพิ่นเลยโอ้ปู่อยู่หลังในบ้านผู้วัน ได้บ่มาหลังได้อยู่มาต้องเบิ่งกัน
มาจังไดก็บ่ได้ยินนี่เดี๋ยวนี้
เขาสิเบิ่งคลิปบ่เว้า
อืมอืมอ่ะ
พุ่นไปเบิ่งรถแก
ควรไปเบิ่งรถ
เฮียนปูพุ่นไป
บ่
พุ่นน่ะ
ว่ามันไม่ จากวันเว้าหยังไว้เราบ่ได้ยินแม่นี่
เขาสิได้ยิน เขาสิได้ยิน
เป็นแต่เย็นให้มองผู้อยู่แหมเป็นแต่ ซุ่มแต่เย็น บ้านปู เอา
ครับเมื่อสักพักหนึ่ง ปูก็มาประทับร่างพ่อจำครับตอนนี้กับปูก็ไปแล้วครับ
นิมนต์ค่ะ
ครับตอนนี้ก็พี่น้องก็ส่งน้ำให้ปูแล้วครับ ปูกลับบ้านแล้วครับตอนนี้ปูมาถึงบ้านจูมศรี
เอาบักลานี่มาแต่ใส่น้องบ้าน โอ้
ว่าไม่หรือว่ามา
ครับนี่ครับบรรยากาศตอนนี้นะครับ หลังจากปูไปแล้วก็ส่งน้ำปูครับตอนนี้ครับ
หลวงหมดทุกคนเด้อมา
เอาคุณพ่อคุณแม่สวงไว้แล้วบ่ครับ
ปูยิ้มตลอดเลยปู
เห็นตัวเลขบ่ล่ะอยู่น้ำหนาน้ำตาปูนจ้องเอาเด้อ ปูกลับบ้านมามีตัวเลขดูดิแต่เก่า
มีเคยมี FC โชคดีอยู่ว่าเห็นอยู่ หมองกันนา
นาปู
เขาเจ้าถือตั้งหลายเด้
โอ้นั่น
เขาเจ้าได้มาเฮ็ด
วัดนี้แม่น่ะเด้นโยบาปูนเลขหกไทยตัวนั้นนะ
นั่นแหละ
นี่รอบมาแค้นเล่าเห็นบ่ เลขหกไทย ว่านไปเห็น27นึงออกห้าน้อยเสยเนาะ
บ่
แม่นบ่ นั่นเลย เลขหกไทย โอ้เห็นเลขหกอีหลีพี่น้องครับเลขหกอยู่บาปูด้านขวานี่ครับอยู่รอบหมักแท่นนะครับ
เอาไปสาด้วยพอนั่นน่ะเอาไปเอาไปทั้งศาลาแล้ว
เนี่ยเลขหกว่างกงม่วงกงเลยครับ อยู่รอบหมักแท่นปูนี่ครับมาซองมึงต้องกันเด้อครับพี่น้องเนี่ย นี่เด้อ อ่านเราเบิ่งซอยนั่นเลขหกไทยเด้เนี่ย แม่นบ่หัน ยังมองนี่เพิ่นเลยนี่มองกัน มอง
แม่นี่
แม่นนี่ดีตัวนั่นน่ะ เลขหกงามงามครับพี่น้องครับ เห็นเลขหกไทยครับ
ปูเห็นปากปู
ว่านส พาโชค27อยู่บ่ายสีจะไปออกข้างใน
หันแม่นอยู่ทั้งเทิงกับแม่นหนึ่งแต่ว่าตัว หกนี่ชัดอีหลีเมื่อนี่ โอ้33อยู่เทิงหกขึ้นไปนั่นเป็นสามครับ
สามบัด
63โอ้36พอหกคุณอยู่เทิงอ้วนสามอยู่เทิง
เว้ยรีบส่งกว่า
สามแล้วก็ลงมาหก เห็นว่าสามอยู่ติดหมักแท่นเลยเห็นว่าโอ้หกหรือมันหาว่าสามสาม นั่นเป็นเงาคุ้มมุมอยู่เลขสามนั่น
ต้องได้ใส่แว่นเบิ่งซะแล้ว
เลขของข้าเดี๋ยวไปเห็นอีหลี
อ้าวเห็นนี่เรียนต้นในโมงกล้องนี่เนี่ยหกกัน เดี๋ยวมองไอ้นั่นมองไอ้เพิ่นเอื้อนนี่หยังก่อนนี่มองเงิน มองไหปลาล่าน่ะเห็นว่านั่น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 เลข6โมงโก้งขึ้น สูงขึ้นไปแน่นเป็นเลข3ครับ
มาเบิ่งนำกันเด้อครับหาปูให้โชคให้ลาภนะครับ
ครับแม้แล้วละโซ่คักแล้วเฮ้านั่น3กับ6อย่าลืม6กับ3มันเป็น6
เอา ของไผเนี่ย
เอาใส่ละแม่แปงแม่แปงอยู่ไสนี่
โอ้ของผมครับ ขอบคุณครับ
เอาน้ำข้น ใส่ละมุมใด
6กับ3นะครับเด้อ3อยู่ทั้งเทิง
เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำแม่แปงครับไปถามแม่แปงนะครับ
6 กับ9ตัวเดียวกันก็นะครับเด้อ6กับ9หันหัวขึ้นกันที่เป็น93 39โอ้เห็นคักเห็นคักเอา
จำดีๆเด้อ
อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมเดือน6วันที่19ปูกลับมาครับ
ปูกลับมา
เดือน6วันที่19ท่านโอ้พี่น้องให้
โอ้จ้าจ้า
619โอ้เลี้ยงแมงบ่งตัวนี้นั่น เห็นว่านั่นน่ะรัดมานี่เช่าแนวเลี้ยงแมงบ่งอยู่ทางหลังอ่ะ
น่ารัก
สามเก่าอยู่นะ
แม่งบง ไปเอามาแต่ใจล่ะ
นั่นเด้ยกกระดา
3ตัวหนึ่งดอก
39ว่าซั่นว้าอยู่เด้
สามตัวนะแมงบง
สี่ตัวยืดดากยืดดากอีกตัวนึง
นี่แหละครับเมื่อนี้โชคครับ
เพิ่นมาให้โชคแล้ว เพิ่นบ่จำหัวขวัญนะรัดมานี่
ครับอันนี้ซอสเด็ดครับ
ช็อตเด็ดอีหลีนะคะท่านผู้ชม
แมงบงครับแมงบงแมงบงเกาะอยู่ที่รัฐมณีชาแนล3ตัวครับ
สี่ตัว
แมงบงปูเด้อ สัตว์เลี้ยงปูเด้อเมื่อนี้สูบยาหกกอกเด้อครับพี่น้อง ยาหกกอก69หรือ6ยังแต่โยสบักอันโยยังเพิ่นก็หันเพิ่นว่าอันโยไหปลาร้าหัน
สี่ตัว
นี่6 โมงโกงนี่หัน
ยืดดากหน้าอีกตัวนึงออกไป เนี่ย แล้ว
เป็นยุ่มอยู่นะ เป็นยมอยู่ไปนั่งเอาใส่บุ
บ่แม่น บ่แม่นนาราเราสิได้โศกใหญ่บ่
<laughs>
โศกโศกโศก
เบิ่งเด้ออยู่หม่องข้อเพิ่นอันหม่องอันรอบหมักแท่นน่ะหม่องไหปลาร้า ลึกๆหั่นหม่องลึกๆหั่นน่ะ
เลขหกไทยอีหลีเนาะ
เลข6ไทยม่วงกองนี่ขึ้นไปหันเป็นเลข3
เอ้ยคนน่ะ
อ๋อเห็นตัวใดนะเจ้าอยากถามเจ้าสินี่เด้อ
เลขเจ็ดงามคือหยังเนาะคนอายุแต่นั้น
ว่า เห็นเลข7ตีงามกว่าหมู่
คือจังเป็น7 5 7ไปจังซี่ล่ะแต่ว่าไม่เปลี่ยนเพิ่นบ่เห็นมันคือกันดอก
อ๋อ อืม
เพิ่นเคยได้
แม่แปลงเห็นตัวใดแม่แปลง
เพิ่งนั่นเพิ่นได้
ฮะ
เห็นตัวใดเจ้า
ก็เห็นด้วยกันตัวอยู่นั่นกับนี่กัน
เรียกแล้วคอยว่าได้ยินไหมเห็นตัวใดก็
ข่อยว่าเขาว่า305อยู่นั่นน่ะ
อ๋อเห็น305ที่ครับ
แม่นข่อยยามันตรงกันกับเลขสำนักดังๆใหญ่อยู่
305 ติ
เพราะว่าเที่ยวก่อนน่ะว่า15เนาะแม่นี่
เออ
มันดังมาหลายสำนักบัดนี้
อืม อืม
อันนี้คือกัน305ข่อยยานมันดังมาหลายอยู่
อัน 85ก็ดัง
อ๋อ305
แม่น
กับแก้ตัวเก่าขึ้นมา
อืม
เรียกก็สิขึ้นมาตัวเก่า
อ๋อ
เพราะว่าอันขาอันเป็นขาอันนั้นแหละอันมาเบิ่งตัวเก่าคือเก่าไปตะพี่
ขา
อืม
แก้ตัวอยู่เนี่ย
หูบ่
ขาแล้วอัน
เจ็บเสียข้างหนึงบ่
นั่นข้างนึงเออมาเบิ่งจับเบิ่งกับตัวเก่า
โอ้ แสดงว่ากลับตัวเก่าตัวขนาด
ตัวเก่าเก้า
มาคือเก่า
จักสิเก้าหรือสิเจ็ด
เก่า
มันต้องมาตัวหนึ่ง
มา
งาน
โอ้เขาเห็นเขาย่านเลขดังหลายสำนักอยู่305แต่ว่าเขาบ่ได้เบิ่งคลิปอีหยังเลยเด้อนี่
เออ
เดี๋ยวนั้นมา15ก็เป็นจังซี่แล้วบ่ได้เห็นคือกันเนาะแม่นี่
อืม
ว่า15เลยมา15
เจ้าเห็น305โนมหนึ่ง
หน่วย
ครับ
เจ้าเบิ่งเราบอกเลขทุ่มนะไปเบิ่งไหม 1 7
ครับ เดี๋ยวให้ส พาโชคไปเบิ่งก่อนบาดนี่พี่น้องก็เห็นหลายแต่ส พาโชคเห็นคักกมูเด้อแต่เก่า
เจ็ดออกได้คือเก่านะครับ
971 3ตัวตรงๆสิว่าง
อืม
เอามาทางนี้พ่อตู้สอเจ้า
ได้ล่ะ คันแม่งขึ้นไป
971
ใช่ล่ะพี่น้องเห็นอยู่ใช่ล่ะ
เจ้ามาทางนี้
ครับ
โอ้เลขทูบ
เจ้ามาทางนี้มาทางนี้
ครับครับครับไปเบิ่งเลขทูบน้ำมูครับพี่น้องเพิ่นเห็นเลขทูบ
เลขมักม่วงอยู่หม่องนั้น
ครับ179เนาะนี่เนาะโอ้ครับ
เห็นบ่เห็นอยู่บักม่วง
เห็นบักม่วงบ่นี่เห็นอยู่หม่อง
เน้นไว้บางม่วงนำ
นั่นบักม่วงไหมมา
นี้บ่
อืมครับ
เจ้าเบิ่งมันจะเป็นตัวอะไรของเจ้าเอา
กำลังสิเบิ่ง อยู่หน่วยบกม่วงก็มีว่าซั่นเพิ่นว่า
เอาตามเพิ่นก็ได้เด้อเอาตามแม่แปลงแม่แปลงเห็น305อยู่เลขทูปก็
แปลงแล้วโชคดีแต่ดิ
179 971นะครับเอาตามนั้นนะครับเด้อ
เลขทูบนี่สวย179 971คันที่เอาตามแม่แปลงก็เป็น 305
คุณพ่อเห็นตัวไหนครับ
เห็น 305
<laughs> เห็น8พอมานะแล้วตามีโชคไปดีพี่น้อง นั่นนะคือพอมานะนะครับพอมานะ
โอ้อันนี้นี่
พอมานะเราเห็นตัวใดแล้วอีก
เลขอยู่บักม่วงนี่เลขอยู่บักม่วงเด้อพี่น้องเด้อบาดเนี่ยเอา
เราเห็น8ตัวเดียวไหม
ไล่ขึ้น
อายุเรา 68 ปีตีแล้วว่า
ไล่ขึ้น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 
จักแล้วบ่ได้ถามเรา
แม่นพอมานะแม่
แม่น เดี๋ยวเราไปซ่องเบิ่งอีก
นี่จังเลขเก่าเลขสาม
เดี๋ยวเราไปส่องเบิ่งตัวเลข
เห็นแล้ว3 บาทนี่
ก็เห็นอยู่นี่3นี่3นี่
เอามาเบิ่ง
นั่นแหละ3 3แมนแมน ของที่5 4ละ3 3นี่ชัด
ใช่ไหมแปลงคนดวงเฮงเราเห็น305
ครับ
เลข
โอ้แม่แปลงเห็น305แต่
971179สลับ
ส พาโชคเห็นอยู่นี่
แม่แปลงคนดวงเฮง
เห็นอยู่นี่3แล้วครับ
เอามาเบิ่งตัวนี้ดูบาดนี้เอา มาเบิ่งอยู่ในบักกูดดูบาดนี้
ตาที่พี่ลี
ตาทิพย์ตาทิพย์
ไปเบิ่ง
ตัวใด
จ้า เห็นบ่จะมานี่
เอา
เนี่ย
ตัวเก่าเฮาเบิ่งหันล่ะ
มาเบิ่งดูมันเป็นตัวใดนี่เป็นตัวเลขอยู่ดิ
05นะ
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่ในนี่มะกรูดมะกรูดโอ้มา
สิว่าหาหนึ่งนี่ก็ได้เนี่ย
แต่ข้อยก็เห็นคือเจ้าล่ะ
อันนี้เลข
เป็นเลขหยัง
0 กับ 5
เบิ่งตัวนี้
305คือสิว่าคู่นี่เป็นหาหนึ่งก็ได้
เบิ่ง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 
หาหนึ่งเนี่ย
แต่ข้อยเห็นแต่ตัวนี้30
30บนนี่หาอยู่พี่ปู
อันนี้เป็นตัวใดเนาะนี่
แต่ว่ากระยานถือสำนักดังๆ
เด้อเลข42เบิ่ง
คิดว่า
นั่น
คือ15เดี๋ยวก่อน
42
มาก่อนหมู่15บ่บัดนี้จะมันมาแต่ใส่เนี่ย15แต่15แต่ว่าตัว
142
305
เลขก็มาตามกระแสเด้อพี่น้อง
เห็นว่า
มาแล้วตัวนั้นนะครับ
ขาว 142
ตรงกับออกสีเฉียดเฉียด
142เห็นแล้วนั่น
เอาเบิ่ง
อันที่มาคิดตัวนี้ก็เป็น3
30บ่
30ก็ได้ เบิ่งพ่อจำที่ว่าพ่อจำพ้นสี เพิ่นกำลังคารวะปู
ดอกลุงเรื่องผู้ใด ถามผู้ใดผู้นั้นที่มีความสุขความเจริญหายจากพยาธิโรค
ลุงเรื่องลุงเรื่องมีแต่เจริญ
ทั้งหลายเด้อหายจากโรคโควิด
สาธุสาธุสาธุ
เอาบ้านไปวัดเนาะ
สาธุสาธุ
มีโชคมีลาภเหมือนกันเด้อคือมาฮอดบ้านฮอดช่องแล้ว กับแก่นั่นมันเป็นบริวารเราเดียวน่ะกับแก่ครับ
ครับอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเลยเด้ออย่าลืมเด้อตัวนี้ครับ
ขาคุณทางซ้าย ทางซ้ายทางขวา
179 179ครับ
ขวา
ขาหน้า ขวาขาหน้า
ขวา
ผู้นี่ละโดดไส้ผมอยู่เนี่ย
ไปกับไปน้ำเพิ่น
นี่ละผู้นี่ละผู้นี่ละโดดไส้
อยากกลับมา
เอาแห้งๆผู้ใหญ่บ้าน
เอา เฮงๆเด้อ
แห้งอยู่แล้วผู้ใหญ่บ้าน แล้วเรามาหาแห้ง
ใส่ผู้ใหญ่บ้าน โอ้บ่นี่บอกผู้ใหญ่บ้านไม่บ่นี่
ปูมาขึ้น
บ่
ก้อยเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านไม่
ผู้ใหญ่หนุ่มไฟแรงคนนี้ ผู้ใหญ่บ้านใหม่
จ่ายเป็นตัวเลข
หลายคนเลยที่หามน้ำมา
เบิ่งอยู่หมดสมองเด้อเพราะว่าน่าเห็นตัวใดก่อน
ไปเบิ่งน้ำเล่า
8นะ893นะ89ตัวนั้นเห็นไหม3
เดี๋ยวต้องซูมมา
เห็นไหม8 8แล้วมา9ตัวนี้ไหม9 3
893มันบ่ครับ
เอ้าพอมานาเห็นแล้ว
คุณพ่อเห็นตัวใดก่อนค่ะ
893
893เห็น
อยู่หมองงาไม่งานั่นบ่ครับ
พอมานาเห็นแล้วเด้อบ้านนี้
เล่าแม่นแท้เด้เนี่ยโอ้นั่น
ตอนแรกมาเบิ่งแล้วเห็นเลข
893มาท่านอยุจุดใดคุณพ่อ
คืนเลย
ตอนนั้นเห็นเลข8ตัวเดียว
8แล้วมาเห็น9เห็นบ่9แล้วมา3เนี่ย893
แต่ก่อนเราเห็น8ตัวเดียวบานเรามาบานนี้เพิ่นขึ้นให้เห็นแล้วเป็น
กับปูเพิ่นมาแล้วเด้
โอ้ปูเพิ่นมาแล้ว
จ้ะ
เพิ่นได้ให้เห็นชัด
เนี่ยพอมานะเห็นอยู่นี่แหละครับ893มาสันละวานะครับ
มานาเราเห็นที่แรกแต่ปูบ่ท่านได้เข้ามาประทับอยู่นี่เราเห็น8ตัวเดียวเนาะพ่อเนาะ
ครับมา93เนี่ย
เบิ่งจังได๋เราก็บ่เห็น
เติมอีกแล้วตอนปูมาประทับบ้านอยู่ใต้
933
ต้นไทร
โอ้เนี่ยแล้วมาเห็นแล้วครับ8เนี่ยเห็นแล้ว
แล้วก็9เห็นไหมเนาะ9
เห็นแล้ว8 8เห็นแล้ว โอ้8นี่มองกงเลยนี่8
ปูบ่ท่านได้มามันพอมานานแล้วบ่เห็นชัดแบบนี้แล้วเห็นชัดแล้ว893พี่น้อง
นี่แหละครับเด้อเบิ่งตามกล้องนี่ครับ
นั่นยังล่ะ
893
เห็นแล้ว
มานะคนดวงเฮงคนดวงมีเส้นเด้พี่น้อง
นี่แหละครับ893นี่แหละครับ
เป๊ะๆคนนี้
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อพอมานะเพิ่นเห็น893ครับ
มองเก้าเล่า
เฮ้ยเรามองเก่า
ขาว
นี่แหละงาไม้นี่แหละงาไม้งาแรกนั่นแหละนะงาทั้งนั้นแหละงาตะวันออกครับ
893นะคะ
เราเห็น
ซูมมาโลดครับแม่นโลดเลข8โมงโก้งนี่น้ำหนาหมูครับ
ปูบ่ท่านได้มาประทับบ้านดูเทียนตัวเดียว
ลูกหลานเกี่ยวสายไฟถูกหัวเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว